สวัสดีครับ วันนี้กินกับลุงจะพามาดู กระท่อมเห็ดนางฟ้าภูฏาน หรือ ที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Mushroom Cottage เป็นการ ปลูกเห็ด ไว้กินเอง นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูภายในนะครับหลังจากเรียงก้อนเห็ดมาแล้ว สี่วัน วันนี้วันที่สี่นะครับ นี่เริ่มแล้วนะครับ เริ่มมีเห็ดแล้วนะครับ เริ่มงอกนะครับ เริ่มงอกเยอะเลยนะครับ นี่เรียกว่าเห็ด นางฟ้าภูฏาน ซึ่งในนี้มีทั้งหมด สามร้อยก้อนนะครับ โดยอันนี้ไม่ได้เพาะเชื้อเอง ซื้อก้อน ที่คุณภาพสูงมาจาก กระท่อมเห็ดครูจุ๊บ ไทรน้อยนะฮะ ซึ่งกระท่อมเห็ดครูจุ๊บนี่เป็นศูนย์เรียนรู้ เกี่ยวเรื่องเห็ดโดยตรง นะฮะ นี่ปลูกเองกินเองครับ คิดว่า พรุ่งนี้ น่าจะออกเต็มเยอะกว่านี้นะครับ